วันนี้ผมพาทุกคนมาที่ ท่าเรือท่าเตียนนะครับ ซึ่ง เป็นท่าเรือที่ กรมเจ้าท่าเปิดท่าเรือท่าเตียนพร้อมทุ่มงบกว่า 350 ล้านนะครับ ยกระดับท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ถือว่าเป็นท่าเรือใหม่นะครับ ซึ่งแต่ก่อนท่าเรือท่าเตียนนี่จะแคบมากนะครับ นี่สร้างใหม่สดๆร้อนๆเลยนะครับ เปิดแล้วนะครับท่าเรือท่าเตียนหนุนท่องเที่ยวเดินทาง ทางน้ำปลอดภัยนะครับ เชื่อมต่อขนส่งสาธารณะอื่นอย่างสะดวก เจ้าท่าพร้อมทุ่มงบปี 6869 อีกกว่า 350 ล้านบาทนะครับ ยกระดับท่าเรือในแม่น้ำนะครับ เมื่อเวลา 9:30 น.วันที่ 5 เมษายนที่ผ่านมานะครับ ณ บริเวณท่าเรือท่าเตียนนะครับ นางมนพรเจริญศรีนะครับ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับ ก็เป็นประธานในพิธี เปิดใช้ท่าเรือท่าเตียนนะครับ โอ้สวยงามมากทุกคน เราไม่อายต่างชาติแล้วนะครับ เที่ยวก่อนผมมาจะข้ามไปที่ วัดอรุณโอ้โหเบียดกันแล้วก็ กลัวท่าเรือหักมากนะครับ เพราะตอนนั้นเป็นไม้ตอนนี้ สร้างเสร็จแล้วนะครับ เปิดให้ใช้งานแล้ว ว้าว สวยงามนะครับ นางมนพรกล่าวว่ากรมเจ้าท่าได้ร่วมกันกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์นะครับ พัฒนาสิ่งอำนวยความสะดวกบริเวณท่าเรือท่าเตียนนะครับ และพื้นที่ด้านหน้าอาคารสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ โดยการรื้อถอนสิ่งปลูกสร้างเดิมออกทั้งหมดนะครับ แล้วดำเนินการก่อสร้างท่าเรือใหม่ เพื่อใช้สำหรับคมนาคมทางน้ำ ทั้งเรือข้ามฟากและเรือโดยสารนะครับ วงเงินก่อสร้าง 39.047 ล้านบาทนะครับ โดยท่าเรือท่าเตียนนะครับ ถือว่าเป็นโมเดลนำร่องนะครับ ตั้งแต่การออกแบบที่นำเอาสถาปัตยกรรมนะครับ แบบนิโอคลาสสิกนะครับ ศิลปะแบบโรมันผสมคลาสสิก มาตกแต่งปูนปั้นเหนือช่องหน้าต่าง พร้อมบานหน้าต่างที่ใช้ลูกฟักเพื่อตกแต่งนะครับ รวมถึงคงเอกลักษณ์ที่เป็นการรักษาวัฒนธรรมในพื้นที่เดิมเอาไว้ พร้อมสีตัวอาคารที่ยึดตามหลักสถาปัตยกรรม ที่อยู่ในเขตกรุงเก่านะครับ ที่สำคัญยังมีสิ่งอำนวยความสะดวกและปลอดภัยทั้งอาคาร พักผู้โดยสารสองหลังและก็โป๊ะเทียบเรือนะครับ6 คูณ 12 เมตร 4 ลูกนะครับ ที่แยกกันสำหรับเรือข้ามฟากท่าเตียน ไปยังฝั่ง ท่าวัดอรุณ ธนบุรีนะครับ และเรือโดยสารสาธารณะนะครับ หรือว่าเรือด่วนเจ้าพระยา เรือไฟฟ้า หรือเรือทัวร์และก็เรือทั่วไปนะครับ รวมถึงยังมีป้ายบอกเส้นทางเดินเรือนะครับ มีระบบเสียง กล้องวงจรปิด มีไฟฟ้าส่องสว่างนะครับ และทางลาดสำหรับผู้พิการด้วยนะครับ นี่ครับผมกำลังจะลองใช้บริการเรือข้ามฟากนะครับ ตรงท่าเรือท่าเตียนใหม่นะครับ ลองประเดิมเลยนะครับ นี่ครับ ข้ามไปก็คนละ5 บาทนะครับ ข้ามไปยังฝั่งวัดอรุณนะครับ โอ้สะดวกสบายครับ สวยงามกว่าเดิม ถูกอกถูกใจนักท่องเที่ยวนะครับ ทุกคน เห็นแล้วก็ดีใจครับ ได้ท่าเรือใหม่นะครับ ถือว่าสวยงามเราจะไม่อายนักท่องเที่ยวแล้วนะครับ สวยงามปลอดภัยนะครับ นอกจากนี้นะครับท่าเรือท่าเตียนที่สร้างใหม่ก็ยังมีพื้นที่เป็นลานกว้างนะครับสำหรับให้นักท่องเที่ยวได้มาเช็คอิน มาถ่ายภาพได้อย่างสวยงาม เนื่องจากตรงข้ามท่าเรือเป็นวัดอรุณนะครับ รวมถึงบริเวณใกล้เคียงยังมีพระบรมมหาราชวัง มีวัดพระแก้ววัดโพ ซึ่งเป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดนิยมรอบเกาะรัตนโกสินทร์นะครับ โดยเฉพาะชาวต่างชาติที่มีข้อมูลระบุว่ามาจากยุโรปประมาณ 80% นะครับ นักท่องเที่ยวจีน 15% นะครับ และนักท่องเที่ยวไทยประมาณ 5% ขณะเดียวกันยังมีห้องควบคุมการเดินเรือ เพื่อดูแลเรื่องความปลอดภัยด้วยนะครับ และก็จะดูจำนวนผู้โดยสารที่เข้ามาใช้บริการ ซึ่งปัจจุบันในแต่ละวันมีผู้โดยสารเข้ามาใช้บริการที่ท่าเรือท่าเตียนเฉลี่ย 3,500 คนถึง 4,000 คนต่อวันนะครับทุกคน ว้าว นี่ผมข้ามมาแล้วนะครับ วัดอรุณนะครับ ทุกคนดูเอาเองนะครับว่านักท่องเที่ยวมาเยอะขนาดไหนนะครับ นักท่องเที่ยวก็แต่งชุดไทยนะครับ นี่ครับวัดอรุณของเรานะครับ มาทีไรก็เยอะนะครับ เมืองไทยแดดร้อนมากนะครับ แต่นักท่องเที่ยวก็สู้ไม่ถอยนะครับ เพราะว่าวัดอรุณของเรานะครับ งดงามนะครับ นางมนพรกล่าวอีกว่านะครับ กรมเจ้าท่าวางแผนพัฒนาท่าเรือในแม่น้ำเจ้าพระยาให้เป็นสถานีเรือจำนวน 29 แห่งนะครับ วงเงิน 799,798 ล้านบาทนะครับ ก็จะแบ่งเป็นก่อสร้างท่าเรือ 62,998 ล้านบาทนะครับ และก็ติดตั้งอุปกรณ์อำนวยความสะดวกและก็ปลอดภัยในท่าเรือ 1,705 ล้านบาทนะครับ ก็มีดังนี้นะครับ ท่าเรือที่จะปรับปรุงแล้วเสร็จจำนวน 10 ท่าได้แก่ ก็มีท่ากรมเจ้าท่านะครับ แล้วก็ท่าสะพานพุทธนะครับ ท่าเรือนนทบุรี ท่าเรือพายัพ ท่าเรือบางโพนะครับ แล้วก็ ท่าช้างนะครับ แล้วก็ท่า ราชินีนะครับ ท่าเตียน ท่าสาทร และก็ท่าเรือคลองสานนะครับ นี่นะครับอยู่ในแผนนะครับที่จะ สร้างให้สวยงามอีกนะครับ นี่ครับนักท่องเที่ยวเยอะมากนะครับ ก็คือสาเหตุที่เราจะพัฒนาท่าเรือให้สวยงามและก็กว้างขวางและก็ปลอดภัยด้วยนะครับ ไว้รองรับนักท่องเที่ยวทุกคนดูเองนะครับ นี่ วัดอรุณนะครับ นักท่องเที่ยวมาไม่ได้ขาดสายเลยนะครับ ถ้าเราจะมีท่าเรือแคบๆเหมือนแต่ก่อนไม่ได้แล้วนะครับ เพราะว่านักท่องเที่ยว มากันเยอะ ต้อง วางแผน และก็พัฒนาให้ปลอดภัยให้กว้างขวางนะครับ จะได้ไม่อายนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินะครับ โอ้สวยเหมือนเดิมครับ สำหรับ วัดอรุณนะครับ อันนี้ผมมาช่วงแบบ เที่ยงๆเลยนะครับแดดจัดๆเลย นักท่องเที่ยวสู้ไม่ถอยครับ โอ้ว้าว เดี๋ยวผมจะพาทุกคน นั่งเรือกลับไปที่ ท่าเตียนนะครับ ท่าเรือท่าเตียนนี่มองเห็น วัดอรุณนะครับ แล้วก็จะพาไปดู ท่ามหาราชและก็ท่าช้างนะครับซึ่งอยู่ในแผนที่จะ ปรับปรุงให้สวยงามนะครับ นี่ครับทุกคนข้ามกลับมาแล้วนะครับ ท่าเรือท่าเตียนนะครับ ข้ามกลับมาก็คนละ5 บาทนะครับ โอ้สวยงามยิ่งใหญ่นะครับ ใครที่ยังไม่เคยมาเห็นก็ มาชมได้นะครับเปิดแล้วนะครับ สมัยก่อนนี่ท่าเรือท่าเตียนนี่แคบมากนะครับ ใครที่นึกภาพไม่ออกนะครับสำหรับท่าเรือท่าเตียนก็ไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับ เคยถ่ายไว้อยู่นะครับสำหรับท่าเรือท่าเตียน อันเก่านะครับ โอ้แคบมาก แต่ปัจจุบันนะครับเป็นไงสะดวกสบายปลอดภัยนะครับ มีทางขึ้น ทางลงแยกกันนะครับ เพื่อไม่ให้ ผู้โดยสารและก็นักท่องเที่ยวเบียดเสียดกันนะครับ ดูความสวยงามนะครับ ข้ามมาอีกที่นะครับก็เป็นท่าเรือมหาราชนะครับหรือว่าศูนย์การค้าท่ามหาราชนะครับ ก็ตั้งอยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยาใกล้กับ พระบรมมหาราชวัง ทิศเหนือก็จะติดกับท่าพระจันทร์นะครับ ทิศตะวันตกก็ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา ทิศตะวันออกติดกับถนนมหาราช และทิศใต้ติดกับท่าช้างนะครับ มีทำเลที่ตั้งอยู่ใกล้สถานที่สำคัญมากมายนะครับ อาทิเช่นนะครับมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ แล้วก็ท่าพระจันทร์ วัดมหาธาตุ แล้วก็สนามหลวงนะครับ วัดพระแก้วแล้วก็มหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับ มีอาคารจอดรถรองรับนักท่องเที่ยวมากกว่า 200 คันนะครับและพื้นที่สำหรับ จอดจักรยานยนต์ สามารถเดินทางมาได้หลากหลายวิธีนะครับไม่ว่าจะเป็นทางเรือ รถไฟฟ้าใต้ดินรถเมล์หรือรถส่วนตัวก็ มาที่ท่ามหาราชได้นะครับ ใครที่เคยมาในอดีตนะครับ ก็จะเห็นความเปลี่ยนแปลงนะครับของแต่ละท่าเรือของเรานะครับ ทุกคน วันนี้ดีใจนะครับที่ได้มาถ่ายทอดให้ได้ชมกันนะครับ นี่ทุกคน เลยท่ามหาราชมาหน่อยก็จะเป็นท่าเรือท่าช้างนะครับ ซึ่งก็มีการปรับปรุงภูมิทัศน์ โดยเป็นท่าเรือที่ให้บริการเรือโดยสารเรือข้ามฟากและก็ เรือนักท่องเที่ยวแก่ประชาชนมาอย่างเนิ่นนานนะครับ นี่ครับคือภาพปัจจุบันนะครับ และหากย้อนกลับไปหลายคนจะมีภาพจำต่อพื้นที่โดยรอบว่าเป็นแหล่งขายหนังสือเก่านะครับ และก็มีร้านอาหารต่างๆ เรียกได้ว่าเป็นพื้นที่ชีวิตที่เคยคับคั่งไปด้วยฉากชีวิตที่หลากหลายนะครับ แต่วันนี้แทบไม่หลงเหลือเค้าลางเดิมแต่อย่างใดนะครับ สำหรับการปรับปรุงท่าเรือท่าช้างกรมเจ้าท่าได้ร่วมกับสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์ วางแผนพัฒนาเพื่อให้มีความสะดวกปลอดภัย รวมถึงมีรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับ เหมาะสมกับพื้นที่เชิงประวัติศาสตร์โดยรอบนะครับ โดยท่าเรือมีขนาดพื้นที่ 1,800 ตารางเมตรนะทุกคน แบ่งพื้นที่การปรับปรุงออกเป็นอาคารศาลาพักคอยขนาดพื้นที่ 320 ตารางเมตรจำนวน 2 หลังนะครับ แล้วก็มีโป๊ะ เทียบเรือขนาด5 คูณ 10 เมตรนะครับ พร้อมสะพานปรับระดับจำนวน 2 โป๊ะ แล้วก็โป๊ะ เทียบเรือขนาด6 คูณ 12 เมตร พร้อมสะพานปรับระดับจำนวน 4 โป๊ะนะครับ ท่าเรือท่าช้างก็เป็นท่าเรือที่สำคัญเนื่องจากเป็นจุดเชื่อมต่อการเดินทางระบบขนส่งสาธารณะต่างๆ รวมถึงแหล่งท่องเที่ยว ในพื้นที่เกาะรัตนโกสินทร์นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ คุณพี่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงนะครับ ที่อาจจะเคยเห็น ท่าเรือต่างๆนะครับ ในอดีตนะครับ ปัจจุบันเป็นยังไงนะครับ เม้นมาบอกผมด้วยนะครับ สวยงามขึ้นนะครับ และก็ปลอดภัยนะครับ เพราะที่นี่คือประเทศไทยนะครับ สวัสดีครับ